วู้ หอนหอนหอน เอาตรงนี้ละอ๋อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับครับ ได้ ฮะ มิดเลย ตัดเส แปลกเนาะทำไมมันตัดเนาะ
มาตั้งไม้ที่แรกหรือเปล่า
ฮะ
เป็นไม้ที่แรกหรือเปล่า
ไม่รู้
ไปได้อยู่
คลิปนี้ผมให้พี่ขึ้นเลย ให้ขึ้นเองเลยเอา เลยเลย เดี๋ยวจะย้ายไปตักขี้ยางครับ มาดูครับ ว่าจะให้จารย์โอขึ้นเองเลยครับ เดินแรงครับไม่ต้องห่วง เร่งเครื่องเบาๆ พอถอย แล้ว เร่งเครื่องเบาๆครับ ถอยตรงก่อนไหมพี่ ถอยไปสองล้อก่อนอ่ะ ปั่นหน่อยปั่นหน่อย ปั่น ปั่นทางเนี้ย เดี๋ยวปั่นปั่นปั่น ปั่นล้อหน่อย อ๋อ มาแล้ว ยางมาเลยยางมาเลย ยางมา กล้าขึ้นไหม <laughs> กลัวเลย
เกี่ยวไม่เคยกลัวหรอกไอ้พี่ไม่เคยขึ้น
ฮะ
ถ้าพี่หาเดินขึ้นได้สบายอยู่ไม่เอาหรอก
มา
กล้าเสี่ยงครับประสบการณ์ไม่ขึ้นแล้ว มา ดูเดินขึ้นเลยครับ เดินขึ้นแบบดิบๆเลยครับพี่น้อง
ไป let's go โอ้ยังยาวเลยอะ เหลือๆเลยครับดู ไม่น่าลื่นหรอกมั้ง พอดีเลย เหลือ พอดีเลยครับสองข้าง ออกได้พอดีมาก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ สหกรณ์กองทุนสวนยางละหานทรายครับ พาเจ้าวาเลนไทน์มา โกยขี้ยางครับ มาส่งโดยเจ้าซุปเปอร์เกรด โอ้ วิ่งมานี่เบาวิวเลยครับ ปานไม่มีรถเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูจานโอกันหน่อย โอ้อยู่ข้างในโน่นโอ้ กลิ่นเหม็นมากเลยครับ ขี้ยางตรงนี้600 ตันครับ จานโอเมาแน่วันนี้ <laughs> กินแรง ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ <laughs> รถตักมันตักไม่ได้ครับ พอมันตักแล้วมันเด้งดึงเด้งดึง ดูว่าเหนียวมากเลย ต้องใช้แมคโคร โกยออกมาข้างนอกครับ โกยมาตาก สบายสบายเลยวันนี้ เป็นงานชั่วโมงครับ ทำไปเรื่อยๆ โอ้โอ้ เห็นไหมมันแน่นกันอย่างเงี้ยรถตักมันก็ตักไม่ได้ดิ อ๋อเขาต้องเอามาตากก่อน เอาทอยมาตากแล้วค่อยตักใส่รถพ่วง โอ้ จวดเหมือนกันเด้อ อย่าว่าคันนี้ไม่จวดเด้อครับ ไม่ โอ้ เหม็นเหม็นเหม็น โอ้ยังเยอะเลยอ่ะ600 ตันน่ะ โอ้เสียงนิ่มมากเลย เสียงนิ่มมากๆเลยครับ ขึ้นไปเลยลูกพี่ เดินขึ้นไปเลย บ่ต้องย่านใบแทงเฮาใหญ่ ไปเดินขึ้นไปเลย นี่ โอ้ ตีกระจายเลยอ่ะ เอมันตัดไหมเนี่ย เหมือนเอมันไม่ตัดเลย ว่าเอมันไม่ตัดนะนี่ เดี๋ยวผมต้องไปตั้ง thermo ให้จารย์โอใหม่ซะแล้ว ตัดไหม ไม่น่าตัด เอไม่ตัดครับ แบบนี้มันจะทำให้คอมมันเสียเร็ว เดี๋ยวผมมาตั้งให้เกมใหม่ก่อน ตั้ง thermo ให้ใหม่ก่อน โอ้ตัดอยู่ได้ล่ะ ตัดอยู่ นึกว่าไม่ตัด นี่ พอเราจะขึ้นไปตั้งให้ในดันตัดเสยเลย ต้องสังเกตดูนะครับ ถ้าคอมเอไม่ค่อยตัดนี่ เนี่ยพัดลมเนี่ยถ้ามันไม่ค่อยตัดเนี่ยเราต้องปรับ thermo ลงหน่อยเพื่อให้คอมเอมันตัดนะครับไม่งั้นคอมเอมันจะพังเร็ว เอวแน่นเนี่ยคันนี้เนี่ย แน่นเปี้ยเลย ฮึบฮึบ ว้า โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมขอตัวถอยทับก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าจะเวียนหัวแล้ว กินแรงเหลือเกิน ลาแล้วครับบ๊ายบาย